ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพไทยยกระดับเดือด สั่งชุดปฏิบัติการโดรนโจมตีทันที เฝ้าระวังเขมรภัยคุกคาม หลังสื่อใหญ่กัมพูชายั่วยุเชิดชูนายพลบุกดินแดนไทย สื่อกัมพูชาคนดังแห่ยั่วยุเชิดชูนายพลเขมรบุกดินแดนไทย กองทัพภาคที่ 2 ไม่นิ่งนอนใจ ชี้เป้าชุดปฏิบัติการพิเศษ สอยภัยคุกคามข้างบ้าน ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่อยู่ๆก็มีนายทหารระดับผู้บังคับบัญชา โดยทราบชื่อแล้วนะคะ นั่นก็คืออุตมะเสนีตรีพลจัตวา นักวงพาคนเขมรล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยในดินแดนของไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธม และที่น่าตกใจเข้าไปใหญ่ค่ะก็คือพลจัตวานักวงมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 42 ภาคทหาร 4 ซึ่งภาคทหารที่ 4 หรือโยธาภูมิภาค 4 กินพื้นที่ 3 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือจังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดพระวิหาร จังหวัดเสียมราช และจังหวัดกำปงธมทางตอนเหนือและทางส่วนกลางเหนือของกัมพูชา โดยเฉพาะจังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดพระวิหาร เป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางด้านพรมแดนกับไทยจำนวนหนึ่งค่ะ รวมถึงบริเวณปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ และปราสาทเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ชัดเจนค่ะว่าการขึ้นมาล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยไม่ใช่การรู้เท่าไม่ถึงการแน่นอน เพราะเขามีหน้าที่โดยตรงในบริเวณดังกล่าวค่ะ นอกจากนั้นที่น่าตกใจก็คือหลังจากที่พลจัตวานักวงได้ทำการดังกล่าว กลับมีสื่อใหญ่ของกัมพูชาอย่าง BMAX TV รวมถึงนักเขียนชื่อดังจำนวนมากของกัมพูชานะคะ ให้การสนับสนุนและเชิดชูการกระทำดังกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เอากับเขาสิคุณผู้ชม แต่ที่ทำให้คนไทยเนี่ยหายกังวลได้นิดนึงนะคะ เห็นทีจะเป็นท่าทีของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเพิ่มกำลังพลเข้าไปบริเวณชายแดนไทยเขมรค่ะ ลองไปดูกันนะคะ และในวันนี้นะคะกองทัพภาคที่ 2 เนี่ยก็ถือว่าขยับต่อเนื่องโดยมีการเปิดเผยค่ะว่ากำลังเตรียมชุดปฏิบัติพิเศษโดรนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคาม ซึ่งก็ต้องเข้าใจกันอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม กองทัพเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้สามารถพูดได้นะคะว่าฝึกโดรนเนี่ยเพื่อจะไปยิงข้างบ้านนะแต่ว่าข้อความนี้นะคะของกองทัพภาคที่2เนี่ยซึ่งดูแลโดยตรงในพื้นที่ชายแดนไทยเขมรถือว่าเป็นนัยสำคัญค่ะที่ส่งผ่านถึงชาวเขมรนะคะว่าฉันก็พร้อมบวกนะมีรายละเอียดบอกอย่างนี้ค่ะว่า การฝึกภาคกองร้อยร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษ ชุดปฏิบัติการโดรน ฝึกให้ทันสมัย ฝึกเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคาม กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ดำเนินการฝึกเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคามประเภทการใช้โดรน โดยประยุกต์ใช้ในการฝึกภาคกองร้อยประจำปี 2568 ตามนโยบายแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ต้องการให้พัฒนาการฝึกให้ทันสมัยต่อภัยคุกคามในทุกรูปแบบ โดยการฝึกประกอบด้วยการปฏิบัติเมื่อตรวจพบโดรนข้าศึก การยิงต่อต้านข้าศึก เพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพนำไปสู่การปฏิบัติในสนามรบและในการฝึกภาคกองร้อยนอกที่ตั้งต่อไป ก็เรียกได้ว่านี่คือการขยับตัวนะคะ ซึ่งเป็นไปในแนวทางที่ดีของกองทัพค่ะ เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย ไม่ใช่ว่าอาจจะพูดผ่านสื่อแค่ทุกอย่างปกติดีเท่านั้นนะคะ ทั้งๆที่ใครก็รู้ค่ะว่ามันไม่ได้ปกติค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ